ตัดเวียนกันทั้งคืนในระหว่างที่ตัดเสร็จสักตอนคิดว่าไม่รู้ว่า หนูตัดไม่เป็น <laughs> ขอบคุณครับ <coughs> แม่บอกแม่บอก ให้บูบือนี่เป็นแบบบาปีกูเลยอย่างเดียว อย่าด่ากันตาเดี๋ยวเลยบิน นี่เรียกมาดูถ้ายุงครบเล่นเบาๆขนาดไม่อยู่ในป่ายุงยังครบ พบแล้วลาวขอใจเลยน้องส่งของขวัญก็ได้ แพ้ยุงกับไม่ไปได้ในป่าแพ้เป็นเต็มค่ามาเลย ขึ้นฟีดผมเลย ผมติดตามตาผม เดี๋ยวไปหาที่โวโคสุราษฎร์นะ รอดแหละตึนเคยอยู่สุราษฎร์อะ อยู่หน้าหมอนี่ พบอีกแล้วครับ เคาะจอค่ะ ถ้าเป็นคนน่ารักก็ส่งของขวัญนะคะ มึงกินจ่ายเย็นมีฝันเรื่องนี่ <laughs> หรือว่าแสงไฟวะ ดีครับ ดุยน่ารักเนาะขอบคุณครับ แต่ในดูนะครับคนสวยขี้ราน ดีครับเอื้อย การบ้านส่งกระดาษเปล่า ไม่ใช่อ่านทันจริง ว่าวอีสานน้อยเร็วว่าวบูเป็นนะ ดูนี่ละลายซับ มันกินหมา รัวรัวเชียร์ดิดเหลืองเออแบบบนกันไปตามสถานการณ์หลวงไปไปแล้วไปนอนไปหมดเลย แล้วต้นอย่าด่ากันตา ได้รู้ไม่ได้ของมัน เออ เสื้อเหล็ก มันมัน ขนอ้วนไง เออ อึดอัดแทนกระดูกมาคุยว่า ส่งของขวัญให้ด้วยค่ะ ถ้าใจดี ผู้สูงอายุพี่เวอร์ โบไม่มีตัวตนน้องพี่ มีเอาคนใส่เสื้อหายไปไหมตา หาหน่อยอะเนาะ ไม่อ้วนครับกำลังดีอ้วนครับ ก็เต้นออก ไปไปเราได้คนเดียวพอ หายเติมอย่างเตะได้ ถ้าเส้นไม่ได้ก่อยขอพอซื้อไหม ราชภัฏไหนครับ อืม ไม่รู้กันนะวันนี้คนเละมากเนาะเร็วก็ก็เละวันนี้ทุกวัน น้องก็มาจังว่าคนไม่มาไม่หรอ ท้องกี่เดือนแล้วครับ อีเกิดแหละ หาโป๊ของลูกก่อนแต่ว่า อยู่ราชภัฏสุราษฎร์ไม่ ไม่ ช่วยค่ะไปชดมานี่ หยุดพี่จริงไม่ใช่มีตัวต้น หนังร้อยนะเติน คือหนังพันนี้ก็มีปัญหาเออ แต่ผมก็เป็นบอดี้สแลมนี้ว่าครับ ตีกับน้องบาส ผมรับเองก็ได้ หนังพันนี้นี่ เติ้นมีปัญหากับทาหนังหนุ่ยแล้ว อย่าตอบมันนี่ไร้สาระเออไม่อ่านเลยมันปี ตั้งแต่คุณมีรูปโปรจบ ไม่อ่าน ถ้ายายหนุ่ยต้มนะเป็นไส้รูปหน้าตัวเองมา อย่าจะไปหารูปเอาหน้ากูเดินมาแล้ว ขอบคุณครับ เอฟ ซี ว่ะ เอฟ ซี ได้แต่เพื่อน หน่วยค่ายเลย ค่ายไม้หน้าซ้ำไปตีหน้าตึน ขี้การบอกนี่พี่คนกระราท่าบอกกันตาเอือดบอกแต่โบพี่พี่พอ โบที่เราเกลียดอะ ไม่อ่านเลยอ่านไม่ทันตานในอ่านทันก็เคยอ่านนะ <coughs> อย่าเคบตาหนู กดใจก่อนตา เอฟ ซี จากยุทธพี่ แล้วตัวเองชื่ออะไรเล่า